ใส่ไปจักอัน
สอง
อันหนึ่งก็ใส่
น้ำบวชตะมาขึ้นนี่ นอกกินบ
ของข้าว่สามใบเป็นไงกันนะ ใส่หมอข้าวสามใบ นี่ว่าเขียวอ่อนฮอนนี่บ่ ว่าเขียวอ่อนฮอนนี่บ่
ก็ ขึ้นหมายกอง มีแนวเขาบ่ โอ้ยมีอยู่ตัวนี้นะปลาซิวกับกุ้ง โอ้กุ้งมีตัวนี้คือกุ้ง ปล่อยกุ้ง เนี่ยนั่นแหละไม่ปล่อย เพื่อนมันน่าบวช
โอ้ยเนาะโยกขึ้นลงต่ำไรบ่เห็นนำไหม
กุ้ง กุ้งกุ้ง เอ้ยถ้าใส่เอาอีก โอ้ปล่อยกุ้ง เออกุ้งงาม
กร่อยกุ้งได้ ไปยามอีกอันนึงจ้ะ ได้ไปยามอีกอันนึง ใส่ไปสองอันไปดูอีกว่าอีกอันนึงจะมานบ่ น้ำมาจ้า นี่บ่ เจ้าย่านนั่นนี่ว่าได้บ่
น้ำทางผมจะได้ที่หยังน้ำทางออก
นั่นทางออก
โอ้ ขนาดเอาไม้ดัดมาที่เนาะใส่สี โอ้เดี๋ยวมันไปตายหนึ่ง
ใช่ล่ะ
จัก ทุกคนยินเสียงสวดเลย บอกเขาหลังน้ำรวบ
แต่เก่าก็ยังใส่คู่นั้น
โอ้ยเพลงประเดิดทีเดียว มัน
วิถีชาวนาจ้า
บ่ทางออกก็สิถือ โอ้เสียดายเดียว
เดี๋ยวพ่ออ๋อปักปักก่อน
ปกติหลังนี้มันสิถือถือหลาย
น้ำมาใส่หลอบใส่ใส่ โอ้อ๋อหนึ่ง อ๋อหน่อยๆเข้มๆพอจะอิ่ม
ปกติมันก็สิขึ้นเถืองอย่างนี้
ยามหมดแล้วก็ใส่ต่อจ้ะ ยามหมดแล้วก็ใส่ต่อเมื่อคืนน้ำมาจ้ะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนน้ำมา โอ้ยเขาได้น้ำก็คือยังส่งอย่างงามขึ้นรถเนาะ เขาได้น้ำก็สวยล่ะครับ สวยสวย ใส่ไว้อีกจ้ะมือแรกหรือมืออื่นมายามอีกบัดนี้ไอ้
จักมันก่อน แรกมันก่อน
น้ำที่บ่บอกนี่จ้ะ
ขันบ่นั่นก็เป็นอื่นเลย
แต่ งานนี้เขาบ่ค่อยสวยไปไหนเนาะค่ะเนาะ